ให้มีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ ก็ลองดูว่าจะประสบผลสำเร็จมากน้อยเพียงใดนะครับ แต่ถ้าเราไม่จัดกิจกรรมเลยนะครับ ก็จะไม่มีการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ ทั้งนี้นะครับ กิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ก็ได้รับความสำเร็จด้วยดีนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ
มีสมพรวันนี้รูปหล่อมากใส่เสื้อลาย นะครับเดี๋ยวผู้ใหญ่สมพรบอกจะอุดหนุนสัก500 บาทนะครับ ใครไม่ได้พกตังมามีคนละครึ่งด้วยนะครับปลาส้มคนละครึ่งนะครับสารวัตรตำบลสูงเนินนะครับสารวัตรแก้ว
สินค้าจากโนนตะโกนะครับ
เชิญครับเชิญครับ
กลุ่มจักสานสืบสานบ้านโนนตะโกนะครับมาซื้อได้นะครับ
เดี๋ยวอีกชุดครับท่านครับอีกชุดหนึ่งครับเชิญครับ
ไม่แพงนะครับไม่แพง
ครับเอาแล้วครับชุดนี้เชิญนะครับชุดอีกชุดหนึ่งเชิญนะครับเชิญ
50 บาท 100 อุดหนุน ผลิตภัณฑ์ชาวบ้านนะครับ
ครับเชิญเลยครับ เชิญขึ้นทั้งหมดเลยครับเชิญขึ้นเลยครับพอดีครับพอดี ครับผู้ใหญ่เจ้ามาเราตำบลสูงเนิน นะครับนายกธนการเชิญขึ้นข้างบนครับนี้ท่านรัฐกิริวัฒน์ศักดิ์ท่านประธานสภาวัฒนธรรม
เห็นเขา สำนักงานเกษตรสูงเนินนะครับ จำหน่ายอะไรบ้างครับเนี่ย มีอะไรบ้าง
อำเภอสูงเนินนะครับ ท่าน รองท่านประธานสภา
มาจากไหนครับเนี่ย
อบต.
บ้านมะเขือใหม่ค่ะ
บ้านมะเขือใหม่เนาะ
เป็นผักออร์แกนิก
ผักออร์แกนิกนะครับสูงเนินบ้านฉันครับ
ครับชุดนี้ก็อีกหนึ่งชุดครับตอนนี้เป็นส่วนราชการนะครับเดี๋ยวเชิญพร้อมกับท่านนายอำเภอนะครับจะได้
มาอุดหนุนสินค้าอินทรีย์เกษตร เขาเรียกอะไรนะนายายคำใช่ไหม
ของบ้านไร่นายายคำ
เยี่ยมชมจุดจำหน่ายสินค้าต่อจากนี้
มีจำหน่ายที่หน้าอำเภอสูงเนินนะครับ อันนี้มาจากไหนเอ่ยมาจากไหนครับ
ครับ ครับเชิญท่านเลยครับ
มาที่เดียวกันเนาะ เราขายอยู่ฝั่งไหน เราปลูกอยู่ตรงไหน
อะไรนะคะ
ปลูกอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ตรงตำบลมะเกลือใหม่อะค่ะ
อยู่ฝั่ง
ฝั่งเส้นถนน24อะค่ะ
แถว ที่ปลูกดอกไม้ใช่ไหม
วันนี้ทุกท่านก็ถ่ายภาพกันครบทุกคน
ฝั่งเดียวกันไหม วัดใหม่สันติเนาะ
นะครับเดี๋ยวท่านนายอำเภอ
วัดใหม่สันติ
มาส่วนราชการและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านจะได้ร่วมเยี่ยมชม
อ๋ออยู่ตรงข้ามวัดใหม่สันตินะครับ
อยู่ติดถนนเลยค่ะ
นะครับอุดหนุน
เดี๋ยวเรามาดูสินค้า
นะครับ
OTOP นะครับ
ผลผลิตผลิตภัณฑ์ โอท็อปของหมู่บ้าน
อันนี้จักรพันธ์ฟาร์มนะครับ
ครับ
ฟาร์มเห็ดอยู่ไหนครับจักรพันธ์ฟาร์มนะ
ช้าง ผู้ใหญ่เจริญนั่งได้ขี่ได้
อยู่แถวไหนเอ่ย
นะครับแต่อย่าไปขย่ม
อ๋อ
นะครับโอ้ฝีมือครับสุดยอด
ครับผม นะครับมาอุดหนุนสินค้านะครับ
นะครับ
เราดูเรื่องมีอะไรนะครับเรื่อยๆกศนไม่ปลูกผักขายมาอะไรครับเนี่ย <laughs>
10 บาทหมดเลยค่ะดูถุงใหญ่
ของกศนนะครับ สูงเนินบ้านฉันครับ เรากศน ท่าน มีอะไรจำหน่ายบ้างกศนครับ
อ๋อ มีเนี่ยค่ะ ตั้งแต่ผักปลอดสารพิษผักไฮโดรโปนิก มีแหนมโครงยาง มี มะคาเม่ผักมะคาเม่เป็นที่แขวน
อันนี้เป็นของกศนเนาะ
ตอนนี้เดี๋ยวอีกสักครู่ครับท่านนาย
ผ้าเช็ดมือ
ครับผม
อำเภอจะให้
ที่กศนไปส่งเสริมแล้วก็มีแก้ว
นะครับพบปะไปอุดหนุนสินค้าพี่น้องเกษตรกร
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
นะครับ ผู้ประกอบการ
อันนี้จากกศนเหมือนกัน
โอ้ของเยอะแยะมากมายสูงเนินนี่ของดี
มีอะไรมาขายบ้างกศนสูงเนิน
สร้อยลูกปัดค่ะใช้ห้อยแมสนะคะ
ครับทุกท่าน เราจะรู้แล้วว่าต่อจากนี้ทุกวันจันทร์นะครับทุกวันจันทร์จดบันทึกไว้เลยว่าสนามหน้าที่ว่าการอำเภอสูงเนินแห่งนี้
สายห้อยแมส
จะให้มีตลาดสินค้าเกษตรนะครับในการพัฒนาศักยภาพ
เราจะถ่าย ใส่หน้ากากอนามัยครบเนาะมาจากไหนครับนี้อันนี้กศนมะเกลือ
ศักยภาพสร้างรอยยิ้มสร้าง
มะเกลือเก่าใช่ไหม
สูงเนิน
กำลังใจให้กับพี่น้อง
กศนอำเภอสูงเนินแต่เป็นของตำบล
สูงเนิน
โอ้
มะเกลือเก่า
นะครับ
ย
ค่ะ
เกษตรกรและผู้ประกอบการทุกท่าน
เขาทำเองไหม คนไหนคนทำ
ชาวบ้าน
ชาวบ้านเนาะอ๋อครับผม
กลุ่มผู้เรียนค่ะ
ช่วงบ่ายเดี๋ยวสักครู่หนึ่งท่านก็จะได้เยี่ยมชมนะครับ
อันนี้มีกุจิก มีกุจิก
ตอนนี้เตรียมไว้เลยนะครับทุกท่าน
มีสินค้าเยอะเลยนะครับมาซื้อกันนะครับ
กระเป๋าสตางค์ ทั้งในโทรศัพท์และในกระเป๋าตัวเอง
อันนี้หน่อไม้
เพราะมีบางร้านอุดหนุนคนละครึ่งได้นะครับ
แปรรูป โคกหินเหล็กไฟอยู่โคกก็มีหน่อไม้เนาะ
ท่านหัวหน้ารันใช้คนละครึ่งนะครับโอ้ใช้เป็นใช้เงินสด
ครับผม น้ำส้มครับ
ส้มเขียวหวานแท้ค่ะ
จากไหนครับ
โอ้ปลาทูปลาทูมาวางตรงไหนครับขายอยู่ตลาดเลยครับ
เนาะ เยอะเลยครับเยอะเลย เขา สินค้าเยอะเลยนะครับ
มาไม่ทัน
ขนมตาลจากไหนครับขนมตาล
เตรียมเอาเครื่องเสียงมาประกบ
ของขวาง เงาะนะครับ
อ๋อสวยที่สุดในโลกจ้า
ปลาทูครับ50
ครับ
บาท
อันนี้มีไส้กรอกด้วย
คูปองหนึ่งใบ
โอ้เดี๋ยวเราเดินไปตรงนู้นนะครับเอาที่เราฟังก่อนเนาะ
นะครับ 50 บาท
มาขายอะไรครับ
ต้องสะสมครบ2 ใบ 100
ไม่ขายค่ะเป็นผู้
เป็นพรีเซนเตอร์
นะครับ
จับจ่ายค่ะเป็นผู้จับจ่ายค่ะ
เลยครับ เยอะเลยนะครับสินค้ามาซื้อได้นะครับ ที่หน้าว่าการอำเภอสูงเนินนะครับ
ครับ2 ใบ 100 บาทแลกไข่ไก่ได้1แพ็คนะครับ นะครับเข้าใจตรงกันนะครับ อุดหนุนสินค้า ครบ100 บาทก็คือได้คูปอง2ใบเพราะว่าคูปองของแม่ค้าจะมีใบละ50ใบละ 50 สะสมครบ2 ใบแลกได้ 1ชุดนะครับ 1 ครับ
สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สูงเนินผู้นำอสสูงเนิน ขอแต่ทุกวันศุกร์ใช่ไหมครับเนี่ยอ๋อ
ไข่ไก่นี่
เอาไว้ให้ชาวบ้านเนาะ
ตกจากฟ้ากันเลยนะ
อันนี้เราขาย วันไหนบ้างครับ
ทุกวันจันทร์ครับ
ทุกวันจันทร์เนาะหน้าที่ว่าการอำเภอสูงเนินนะครับ โอกาสดีๆนะครับของอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ มีโคราช มีมาขายด้วยนะครับมีโคราชบ้านกุจิกครับ
วันนี้นะครับ เรา ได้ทำพิธีเปิด